น้องสาว ช่วยลูกของฉันด้วย อาเสียเลือดไปเยอะขนาดนี้ พี่สาวคุณไม่ใช่หมอเหรอ ทำไมยังต้องให้ฉันช่วยอีกล่ะ คุณหมายความว่าอะไร คุณทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูล ตั้งท้องลูกน้อย พ่อพูดแล้ว เด็กคนนี้จะต้องเอส คุณยินยอมเป็นลูกน้อย ยังคิดจะทำให้เรื่องนี้ ลูกน้อยเกิดออกมา คุณบอกว่าคุณควรเอส ไหม เด็กคนนี้เป็นของลู่ยี่ ก็แค่คุณ ยังมีสิทธิ์ตั้งท้องลูกของลูกพี่ชายอีกเหรอ ในท้องของฉัน เป็นลูกของลูกพี่ชาย คืนนั้นที่นอนกับคุณ ไม่ใช่ลูกพี่ชายเลย แต่เป็นคนที่ฉันหามาจากข้างนอก คนเร่ร่อนที่ฉันเจอแบบสุ่ม คนมาถึงแล้ว อยู่ที่เก้าร้อยแปดรีบหน่อย ตอนนี้คุณตามมา ลูกน้อยในท้องของคุณ มาที่นี่เพื่อเอสด้วยกัน และฉันจะกลับไปเป็นคุณนายลูกของฉัน ลูกน้อย ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณเอส หมอซูเลิกงานแล้ว ลูกสามคนของคุณ รอคุณอยู่ที่ล็อบบี้โรงพยาบาล จริงๆแล้วฉันอิจฉาคุณนะ มีเด็กที่เชื่อฟังและน่ารักแบบนี้ด้วยเหรอ ขอบคุณครับ เธอจะมีในอนาคตนะ ฉันตรวจสอบที่อยู่ของพ่อแล้ว อืม อืม ฉันจะบอกเรื่องนี้ให้พี่ชายรู้ เด็กๆพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ อาซิงรานอยู่ไหน แม่พี่ชายไปซื้อไก่ทอดแล้ว เราไปด้วยกันดีไหม อยากกินแบบนี้จริงๆ ดี ไปเถอะแม่พาพวกคุณไปซื้อ สวัสดีครับประธาน พวกคุณรออยู่ที่นี่นะ นั่นคือประธาน ผู้หญิงคนนั้นเมื่อหกปีที่แล้ว เจอหรือยัง กำลังตรวจสอบอยู่เดี๋ยวจะมีข่าว คุณหนูซูเหย่าจางมาแล้ว ไม่ดีเลยมีคนจะพ่อกับแม่ แม่พี่ชายอยู่ที่นั่น รู้สึกคุ้นเคยดีจัง กอดพ่อหรือยัง ฉันไม่ได้ตั้งใจ พ่อ ในที่สุดฉันก็พบคุณแล้ว แม่นี่คือพ่อ ช่วงที่พวกคุณยังไม่คุ้นเคย ก็แค่ทำความรู้จักกันหน่อยเถอะ ซิงเฉินซิงหราน ซิงหราน พวกคุณทำอะไรอยู่ เขานี่แหละคือพ่อของเรา ฉันกับพี่ชายได้ดูแล้ว มีแค่คนที่รวยที่สุดในโลกนี้ คนที่หล่อที่สุดเท่านั้นที่สมควรจะได้ แม่ ไม่รู้ว่าคุณกู้ จะออกมาเมื่อไหร่ สามคนนี้น่ารักมาก ก็แค่หลอกเงินเท่านั้น ไม่คิดเลยว่าคุณเจียงจะเชื่อจริงๆ คนสมัยนี้ เพื่อที่จะได้เงิน เอาแต่ใช้ทุกวิธี สามารถเรียกคนอื่นว่าเป็นพ่อได้ตามใจ คุณหมายความว่าอย่างไรนะ กลับมาพูดให้ชัดเจนด้วย คุณกู้ฉันว่าเด็กๆที่เห็นเมื่อกี้ เหมือนคุณมากเลย พอดีคุณยายก็อยากได้หลานด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นคุณ ผู้หญิงที่แต่งงานเป็นครั้งที่สอง ฉันคือกู้สือเยี่ยน ยังไม่ถึงขั้นต้องการขนาดนั้น พี่ชายคนโตและคนรองจะหาพ่อเจอไหม สบายใจได้ ซิงเฉินเป็นแฮกเกอร์ระดับโลก ตำแหน่งของพ่อ เขาหามันเจอได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือ รอให้ซิงเฉินเข้าถึงข้อมูลภายในของพ่อ ติดต่อกับเรา อุ้ย คุณยายคุณไม่สบายเหรอ จำเป็นต้องให้ฉันหาหมอไหม ช่วยดูให้คุณ โอ้ คุณยายนี่เป็นโรคหัวใจนะ งั้นไม่มีหมอคนไหนรักษาได้หรอก แต่ถ้าคุณหามีสะใภ้ให้ฉัน แล้วให้เขาเกิดเป็นเด็กตัวโต โรคของคุณยาย ไม่ต้องรักษาก็ดีแล้ว โอ้ ตอนนี้ฉันยังไม่อยากแต่งงาน ล็อกลายนิ้วมือเล็กๆ ยังจะอยากขัดขวางฉันอีก จัดการให้เรียบร้อย ไอเด็กน้อยพี่เรน แกอายุสามสิบกว่าล่ะ ยังจะไม่อยากแต่งงานอีก ทั้งวันทำเป็น ดูเหมือนสันโดสอ จะบอกว่าจะแบบกลายเป็นเซียนเหรอ พ่อ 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 คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พ่ออยู่ที่ไหน ซิงเฉินก็อยู่ที่นั่น พวกนายพวกโกงนี่มีฝีมืออยู่บ้าง แม้แต่จะรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนก็ยัง ยกขึ้นเปิด เปิดออกเปิดออก เฮ้เฮ้อาที่รักมานั่งนี่เถอะ โอ้ รูปร่างเล็กๆ นี้ ดูยังไงก็เหมือนกับกู้สือเยี่ยนตอนเด็ก เหมือนกันแปะ โอ้ มา อร่อยไหม ฉันเอาอันนี้ และอันนี้ด้วย ดีดีดีคุณทวดจ๋า ทั้งหมดให้คุณ คุณยาย ทำไมฉันต้องให้อาหารหลานชายคนเล็กของฉัน กินของคุณยังไม่ยินดีอีกเหรอ คุณทวดคุณพ่อจะไม่ใช่เหรอ ขับไล่ฉันออกไป มีคุณทวดอยู่เขาจะกล้าไหม มาลองกินอีกหน่อย น่ารักจริงๆ ที่รักคุณทวดถามคุณนะ คุณรู้ได้ยังไง ชื่อเยี่ยนเป็นคุณพ่อของคุณนะ เพราะคุณพ่อหล่อและรวย แม่ฉันบอกว่า แค่ผู้ที่มีพันธุกรรมแข็งแกร่ง ถึงจะสามารถให้กำเนิดเราได้ ทารกที่น่ารักขนาดนี้ อุ๊ยคุณน่ารักจัง ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันว่าลูกคนนี้ มองยังไงก็คิดว่าคล้ายคุณ จะไม่จริงหรือว่าคุณไปมีเรื่องนอกบ้าน มีนี่รักเลยหรือเปล่า แค่เธอคนเดียวที่คิดจะพึ่งลูก ผู้หญิงที่ต้องการขึ้นมา แม่ของฉันชื่อสุเยว่า มันไม่ใช่แบบที่คุณพูดหรอกนะ คุณทวดฉันง่วงแล้ว ฉันจะไปนอน โอเคคุณทวดจะพาคุณขึ้นไป ไป ฮึม ไม่ต้องกังวล ฉันจะรับผิดชอบต่อตัวคุณ ฉันบอกแล้วว่าฉันจะรับผิดชอบ หกปีแล้ว คุณอยู่ที่ไหนกันแน่ พี่ชายฉันเข้าไปข้างในได้สำเร็จแล้ว ในระบบของพ่อแล้ว ดีมาก แบบนี้เราก็จะเร็วๆ นี้ ได้กลับมารวมตัวกับพ่อ พรุ่งนี้หาวิธี พาพ่อไปโรงพยาบาล สร้างโอกาสให้พ่อกับแม่ ลูกๆคุยอะไรกันอยู่ แม่เราจะไปหาพ่อเมื่อไหร่ ไปหาพ่อนะ มีแม่ก็เพียงพอแล้ว ยังต้องพ่อไปทำไม แต่เราอยากให้แม่กับพ่ออยู่ด้วยกัน สามตั้งแต่เกิดมา ก็ไม่เคยได้สัมผัสความรักของพ่อ บางทีฉันน่าจะหาคน มาช่วยฉันดูแลสาม ดีรอแม่จ้ะ บ้านปู่กลับมา เราก็ไปหาพ่อกันดีไหม ดีแล้วไปหาพ่อได้แล้ว แม่ปู่ใจร้ายขนาดนั้น ทำไมเรายังต้องไปบ้านพวกเขา แน่นอน คือเอาของที่เป็นของแม่กลับมา โอเครีบล้างหน้าแล้วเข้านอนเถอะ ก็ไม่ดึกแล้ว แผนเปลี่ยนแปลง พรุ่งนี้แม่จะไป บ้านของผู้หญิงชั่วคนนั้น เราจะไม่ทำอะไรในตอนนี้ รอข่าวจากฉันนะ รับทราบ ซูลู่เธอเคยวางแผนหลอกลวงฉัน ขณะฉันขับรถไปโรงพยาบาล เกี่ยวกับฉัน ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว แม่ที่รักเข้าไปข้างใน เอาของสักหน่อยแล้วกลับมา พวกเธอรอฉันที่นี่อย่างตั้งใจนะ ซูเยว่า เธอไม่ได้ พี่ชายแม่ให้เราทำ รอเธอที่นี่ แม่ไปคนเดียว จะต้องถูกกลั่นแกล้งแน่ เธอรอฉันที่นี่นะ โอ้ นี่ไม่ใช่คุณหญิงใหญ่ของซูบ้านเหรอ สมัยนั้นไม่รู้จักยั้งคิด ตั้งครรภ์ลูกน้อย ทำให้บ้านซูของเรา เสียหน้าในทั้งกรุงปักกิ่ง ทำไมเธอถึงกลับมาตอนนี้ ไม่รู้จักยั้งคิด ตอนแรกลูกสาวเธอไปยุ่งเกี่ยว กับอนุญาตพี่เขย ก็ไม่ได้แสดงว่าถูกต้องอะไรนัก เธอ ซูเยว่านี่คือบ้านซู ไม่ใช่ที่ที่เธอจะทำตัวเกเร สมัยที่เธออยู่นอกบ้าน ทำเรื่องยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น ก็น่าจะคิดถึงวันนี้ได้ คุณคิดว่าฉันอยากมาที่นี่มากเลยหรือ ที่นี่ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แม้แต่นาทีเดียว แล้วคุณมาที่นี่ทำไม ให้ไปไกลๆเลย แม่ฉันก็ไม่อยากอยู่ที่นี่เหมือนกัน ซิงราน ฉันไม่ได้ให้เธออยู่ในรถหรอกเหรอ ซูเยว่า คุณนี่ไม่รู้สึกละอายเลยนะ คุณตั้งท้องลูกน้อยไม่บอก คุณยังพาเขามา ที่ที่แบบนี้ด้วย ลูกชายของฉันคือเด็กน้อย แล้วลูกสาวคุณ ก็ไม่ใช่ลูกที่เกิดจากพ่อฉันเหรอ กับคุณที่เป็นเมียน้อย ที่เกิดมาเป็นเด็กน้อย เธอนี่น่ารักจริงๆ อาอาเธอนี่ลูกอกตัญญู รอให้ฉันเอา ของที่แม่ฉันฝากกับฉัน ฉันจะออกไปเอง เธอแค่เป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว ของที่นี่เป็นของสู่ ที่ไหนมีของเธอ ลูกพี่ชายคุณว่าใช่ไหม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะสู่เยว่า พี่สาวอย่ารีบไปนะ เธอไม่ใช่ต้องการของที่แม่เหรอ ฉันจะบอกคุณดีไหม ของแม่ฉันอยู่ที่ไหน ว่ากันตามตรงนะ ขอบคุณที่ของที่แม่ของคุณที่ฝากไว้ ทำให้ฉันได้มา ความร่วมมือกับกลุ่มเฉิงหุย นั่นเป็นเงินหนึ่งร้อยล้านเลยนะ แม่ของคุณก็มีค่าอยู่เหมือนกัน นำมาซึ่งซูซี่ กำไรขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่า ก็แค่หนึ่งร้อยล้านเท่านั้น แม่ของฉันไม่น่าสนใจหรอกนะ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ยกเลิกความร่วมมือทั้งหมดกับสู่ น้องน่ารักพูดโอ้อวดต้องรับผิดชอบนะ ยังแค่หนึ่งร้อยล้านอยู่เลย ขายแม่คุณก็ไม่มีเงินอยู่ดี ไม่รู้ว่ามีค่าแค่ไหนเลยจริงๆ ยังไม่มากพอ น้องน่ารัก ยังพูดโอ้อวดอยู่อีกเนอะ แม่เรากลับบ้านกันเถอะ คนที่นี่ปากเหม็นมากเลยนะ โอเคเรากลับบ้านกันเถอะ ไม่ใช่ของคุณ หนึ่งร้อยล้านคุณต้องจับให้มั่นนะ อะไรนะหนึ่งร้อยล้าน โครงการหนึ่งร้อยล้านถูกยกเลิกแล้ว อะไรนะ พ่อ เร็วเข้า เรียกหมอมาเร็ว กู้เสียนี่ก็จะสายแล้วนะ ท่านยังไม่ได้ทานข้าวเลย ท้องของท่าน พอแล้ว ฉันรู้จักขอบเขตของตัวเองดี คุณลงไปก่อนเถอะ พ่อช่วยไปเล่นกับฉันหน่อยได้ไหม ฉันไม่ใช่พ่อของคุณ และฉันทำงานยุ่งมากไม่มีเวลา ซิงเฉินเป็นเด็กที่ฉลาด ซิงเฉินจะไม่รบกวนคุณพ่อแล้ว คุณจะไปไหน ความลับคุณพ่อไปกับฉันก็จะรู้แล้ว ฉันเมื่อไหร่จะมีความอดทนขนาดนี้ คุณพ่อคุณเป็นอะไร ไม่มีอะไร ดูคุณพ่อในลักษณะนี้ น่าจะเป็นเพราะยังไม่ได้ทานข้าวทำให้ปวดท้อง ดีนะที่คุณแม่ทำโจ๊กบำรุงกระเพาะได้ อุ๊ย เฮ้ ที่รักพวกคุณเล่นที่นี่ไปก่อน รอให้คุณแม่เลิกงานแล้ว จะมารับพวกคุณกลับบ้านนะ สบายใจเธอเราจะอยู่ที่นี่ รอคุณอย่างตั้งใจ ดี ซิงเฉินพูด คุณพ่อเพราะปวดท้อง เอาคุณพ่อส่งโรงพยาบาลแล้ว ดีใจจริงๆที่คุณพ่อและคุณแม่ จะได้พบกันอีกครั้ง หมอสู่ นี่คือสภาพผู้ป่วยหลังการผ่าตัดวันนี้ สถานการณ์ฟื้นตัว รับอย่างเบาๆวางอย่างเบาๆ มารยาทพื้นฐานที่สุด ขอบคุณ ฉันนึกว่าเป็นใครซะอีก นี่มันช่างบังเอิญจริงๆ ไม่คิดเลยว่าคุณทำงานที่สถานที่แบบนี้ ฉันให้เธอลาออกไหม ซูเยว่าเพราะเด็กน้อยคนหนึ่ง เธอทำให้พ่อโกรธจนต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาล แล้วไม่มีอะไรอยากจะพูดเหรอ พี่สาวเธอบอกมา ถ้าฉันทำลายความสัมพันธ์เมื่อหกปีที่แล้ว เธอถูกคนจรจัดทำให้เสียตัว แล้วยังตั้งท้องเด็กน้อยเรื่องนั้นอีก บอกออกไปเถอะ เธอบอกว่าเธอยังอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ได้ไหม จะอยู่ต่อไหวไหม แล้วแต่เธอ เธอไม่แคร์อะไรเลย แต่เด็กน้อยคนนั้นของเธอ อาจเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน ซูลู่เธอนี่จริงๆซ้ำซากไม่เลิก ทำให้ฉันเห็นเธอในมุมมองใหม่ แม่ ไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้อีกแล้วเด็กน้อยน่ารัก ไม่คิดว่าเธอจะมีลูกได้เยอะขนาดนี้ ผู้ชายป่าเถื่อนคนนี้ คงไม่ใช่เขานะ อ้า เด็กคือเส้นตายของฉัน ถ้าเธอมีเด็กน้อยอีกครั้ง มันจะไม่ใช่แค่ตกเบา ฮ่าฮ่า ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันจะทำให้ทั้งเมืองจิงไห่รู้ คุณหนูคนที่สองของตระกูลสู่ เป็นหญิงสาวที่ขึ้นมาเป็นเมียหลวง จากการเป็นเมียน้อย ซูเยว่าเธอกล้าข่มขู่ฉันได้อย่างไร ดีเลยฉันรอเธออยู่ มาดูกันว่าใครจะเสื่อมเสียชื่อเสียงก่อน ขอบคุณคุณกูวันนี้นะ ฉันได้ยินซิงเฉินบอกว่าคุณมีปัญหากระเพาะอาหาร ฉันตั้งใจต้มโจ๊กบำรุงกระเพาะอาหารให้คุณลองชิม โอฉันทำเองได้ อะ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ คนนี้มีฐานะอย่างไร เพิ่งเจอหน้ากัน ซิงเฉินถึงกล้าทอเข้าไปในบ้านเขาเลย ดูเขาสิคือไม่รังเกียจด้วย คุณกู ฉันอยากถามคุณเรื่องหนึ่ง เราจะแต่งงานกันดีไหม อึก อึก คุณกู ฉันรู้สึกว่าเราสองคน อาจมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ฉันแค่ต้องการ ส่งลูกกลับมา ฉันขอแนะนำคุณ อย่ามีความคิดที่ไม่ควรมี อะ ขอโทษนะฉันเข้าใจผิดไป ฉันก็แค่ถามเฉยๆ ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นคุณ ไม่ถูกต้อง นี่ไม่ใช่รอยขี้ไคลอะ อะ กู้สือเยี่ยนคุณกำลังทำอะไร เป้าหมายของฉัน คุณไปสักเพราะต้องการเข้าหาฉันเหรอ คุณมีเล่ห์เหลี่ยมมากเกินไป คุณเป็นอะไรหรือเปล่า นี่คือรอยขี้ไคล ฉันบอกคุณแล้วนะ อย่าพยายามใช้ลูกเข้าหาฉัน อะ แม่คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม แม่ไม่เป็นไร ซิงเฉิน ต่อไปนี้ไม่ต้องนำผู้ชายแปลกๆแบบนี้มาที่บ้าน อย่านำเขามาที่บ้านอีกเลย รู้ไหมรู้แล้ว แม่ ที่รักเชื่อฟังนะ กลับไปเถอะ อากู้ผู้น้อย คุณชายเล็กทำไม ไม่ได้ออกมาหรือ อ๋อ เมื่อกี้คุณหญิงโทรมา บอกให้คุณรีบนำคุณชายเล็กกลับบ้าน อ๋อ คุณหญิงยังพูดอีกว่า หากเป็นไปได้ ให้คุณนำแม่ของคุณชายเล็ก กลับบ้านมาด้วยกันจะดีกว่า ไปตรวจสอบหน่อย เบื้องหลังของผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ตั้งใจที่จะสักที่นั่น รู้บางอย่างหรือเปล่า ดังนั้นจึงเข้าหาฉันอย่างเจตนา ไป ที่แท้ถูกผู้ชายวัยกลางคนอุปถัมภ์ คุณนี่ช่างน่ารักจริงๆ สถานการณ์วันนี้ คุณพ่อและคุณแม่ว่าจะมีความเข้าใจผิด แล้วจะทำยังไงล่ะ พรุ่งนี้คือวันเกิดของเรา ซิงรันอยากให้คุณพ่อและคุณแม่อยู่ด้วยกัน งั้นก็ให้ดำเนินการตามแผนสอง อยากจะจับหัวใจผู้ชายคนหนึ่ง ให้คุณพ่อมาที่นี่วันพรุ่งนี้ มาฉลองวันเกิดกับเรา หลานชายหลานสาวของฉันล่ะ ไม่ได้กลับมาพร้อมกับคุณ ไม่ได้มา เจ้าหนูขี้เหร่นี่ ถ้าคุณแต่งงานเร็วหน่อย เด็กนั่นอาจจะโตพอๆกับนี้แล้วหรือเปล่า ฉันจำเป็นต้องเครียดขนาดนี้หรือ จริงๆ คุณย่า ถ้าไม่มีอะไรฉันจะขึ้นไปข้างบนแล้ว ซิงเฉินหน้าตาเหมือนคุณมาก ไม่เชื่อว่าเขาจะไม่ใช่สายเลือดของคุณ คุณกู้ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการ ข้อมูลเกี่ยวกับซูเยว่า ช่วยจัดการนัดบอร์ดให้ฉันหน่อย ผู้หญิงเมื่อหกปีก่อน คุณจะไม่หาเหรอ คุณย่าอายุมากแล้ว ฉันอยากหาคนมาสร้างครอบครัว คุณพ่อจะไปดูตัว นั่นจะไม่ตรงกับทำให้คุณแม่มีคู่หรือ คุณพ่อ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อยากหาว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหน นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเหรอ คุณพ่อวันนี้เป็นวันเกิดของเรา คุณสามารถมาเฉลิมฉลองวันเกิดกับเราได้ไหม ดีไหม เฉลิมฉลองวันเกิด ได้เลย งั้นบอกฉันมา คุณเข้ามาที่นี่ได้ยังไง และครั้งที่แล้ว ฉันบอกคุณพ่อแล้ว คุณพ่อไม่สามารถโกหกได้นะ คุณหนูตัวน้อยนี่มือเร็วจัง คงจะเป็นแฮกเกอร์ระดับสูงเท่านั้นแหละ ไม่คิดว่าคนนั้นจะสามารถสอนลูกแบบนี้ได้ เสร็จสิ้น ตราบใดที่คุณพ่ออยู่บนโลก ฉันสามารถใช้ดาวเทียม หาได้อย่างถูกต้องว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหน นี่เป็นใครสอนคุณ อะไรที่ง่ายแบบนี้ มีมือก็ทำได้แล้ว คุณพ่อสัญญากับฉันแล้ว ตราบใดที่บอกคุณ คุณจะไปเฉลิมฉลองวันเกิดกับเรา ไม่คิดว่าจะมีวันหนึ่งที่ฉันกู้สือเยี่ยน จะถูกเด็กน้อยทำให้หลงรัก ดูเหมือนทุกคนจะน่ารัก ต้องคิดอะไรอยู่ กลับรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ารัก คุณพ่อเราไปพบคุณแม่ก่อน ผู้ช่วยหลี่ เตรียมรถ ใช่ โครงการนี้หนึ่งร้อยล้าน พูดว่าไม่มีก็ไม่มี ถ้าไม่มี การสนับสนุนเงินทุนหนึ่งร้อยล้านนี้ บ้านซูของเราจะทำอย่างไรดีล่ะ ทั้งหมดเป็นความผิดของซูเยว่าตัวเล็กน่ารัก ฉันรู้แล้ว เธอเพียงแค่ปรากฏตัว แบบนั้นก็แน่นอนว่าจะไม่มีอะไรดี ฉันได้ถามมาแล้ว เป็นคำสั่งจากประธานกลุ่มบริษัทเซิงซื่อ ว่าบ้านซูไปยุ่งเกี่ยวกับ คนที่ไม่ควรไปยุ่ง ต้องเป็นซูเยว่าแน่ๆ ลูกอกตัญญูคนนี้ไปยุ่งกับคนที่ไม่ควร จึงนำความยุ่งยากมาสู่บ้านซูของเรา เมื่อวานนี้ ฉันยังเห็นผู้ชายแก่คนหนึ่ง เดินออกมาจากชั้นล่างของซูเยล หรือซูเยว่าถูก ประธานกลุ่มบริษัทเซิ่งฮุยอุปถัมภ์ค้ำชู ตัวเล็กน่ารักคนนั้น หรือเป็นบุตรนอกสมรสของประธานกลุ่มสังคม บุตรนอกสมรส ถูกตัวจริงจับได้ ตอนนี้ค่อยลงโทษบ้านซูของเรา ลูกอกตัญญูคนนี้ เธอคนนี้ลูกอกตัญญู หกปีที่แล้วเธอได้ตั้งท้องตัวเล็กน่ารัก ทำให้บ้านซูของเราหมดหน้าตา ตอนนี้เพราะเธออีกแล้ว เสียโปรเจกต์หนึ่งร้อยล้าน เธอต้องการให้ตระกูลซูอยู่รอดยังไง ใช่ครับ เยเว่ฉันรู้ เธอไม่ชอบฉันในฐานะแม่เลี้ยง แต่ทำไมเธอถึงไม่รักตัวเอง ไปทำลายครอบครัวคนอื่นทำไม ถ้าเป็นโรคจิตให้เลี้ยวซ้ายออกไป นั่นคือโรงพยาบาลจิตเวช เธอสามารถให้กับพวกคุณ มองดูสมองของเธอดีๆ ซูเยว่าฉันรู้ว่าเธอรู้สึกอิจฉา ฉันแต่งงานกับพี่หลู่ แต่เธอก็ไม่จำเป็นต้องทำร้ายตัวเองขนาดนี้ หรือว่าสนะ เธอนั้นก็ชอบ ความรู้สึกที่ถูกผู้ชายแก่สนับสนุนใช่ไหมอะเธอกล้าตีที่รักของฉันเหรอ ซูลู่ถ้าเธอไม่รู้จักเป็นคน ฉันไม่รังเกียจที่จะสอนแม่เธอ สอนเธอดีๆ ฉันพูดผิดเหรอ คนที่เคยมีความสัมพันธ์กับคนจรจัดนำเด็กน่ารักสามคน หากไม่ใช่เพราะมีคนช่วยเหลือในปีเหล่านี้ เธอคงมีปัญหามากแล้วใช่ไหม พอแล้ว ตามฉันไปที่กลุ่มบริษัทเซิ่งหุย ไปขอโทษคุณนายประธานบริษัท ขอโทษอะไร แน่นอนว่ามันเป็นเพราะเธอ เมื่อคนรักถูกตัวจริงจับได้ ตอนนี้ฝ่ายนั้นแค่ต้องการแก้แค้นคุณ ถอนโครงการที่ร่วมมือกับสู่ โครงการหนึ่งร้อยล้านที่ร่วมมือ พี่สาวคุณบอกสิว่าคุณสมควรรับผิดหรือไม่ คุณคิดมากจริงๆ นะ ควรต้องพิจารณาสิ่งที่คิดให้ดี เยเว่ฉันรู้ว่าคุณเกลียดฉัน แต่นี่เกี่ยวข้องกับสู่ ดีมากคุณไปขอโทษกับฉัน กลุ่มบริษัทเซิ่งหุย จะไม่ทำอะไรกับคุณ พวกคุณนี่จริง ฮ่าฮ่าไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันหรือ ไม่ได้เข้าเคหสถานเดียวกันหรอกเหรอ มีปัญหาทั้งคู่ จะพูดคุยเรื่องไร้สาระกับเธอทำไม จับเธอไว้ ไปตามฉันมา ปล่อยฉันเถอะ ใครกล้าทำร้ายแม่ฉัน ซูเยว่า เอาที่รัก ไปที่ที่ทำงาน ยังไง คุณอยากให้ทุกคนรู้หรือ คุณพาใครมาบ้าง ครั้งหน้าสิ คุณจะไม่พาผู้ชายหื่นมาใช่ไหม คุณพูดว่าใครคือผู้ชายหื่น จริงๆแล้วไม่ทันสังเกต ไม่คาดคิดเลยว่าชายหนุ่มที่ซูเยว่าหามายังดูดี ยังดูมีเสน่ห์เลย ซูเยว่าคุณนี่ไม่รู้จักอายจริง ฮ่าฮ่าครั้งที่แล้วช่างเถอะ คราวนี้กลับพาคนมาด้วย คุณอยากให้ทุกคนรู้จริงๆหรอ นี่คือเรื่องน่าอายของคุณเหรอ ปากคุณเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ อยากให้ทุกคนรู้เหรอ คุณยังไม่ได้แปรงฟันเหรอ คุณ คุณชื่ออะไร คุณเป็นผู้หญิงสำส่อนคนหนึ่ง คุณมีสิทธิ์มาเรียกชื่อฉันเหรอ อย่ามาโทษว่าฉันไม่เตือนคุณนะ ซูเยว่าเป็นมือที่สามเลยนะ เป็นคนที่แอบรักครอบครัวคนอื่น ฉันขอแนะนำให้คุณอยู่ห่างจากเธอให้เร็วที่สุด มิเช่นนั้นนะ ระวังจะโดนกลุ่มบริษัทเซิ่งหุยตอบโต้ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ผู้ช่วยหลี่ อยู่ที่นี่ จัดการหน่อยนะ ได้เลยคุณกู้ ฉันให้คุณไปหรือยัง ชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่ง คุณคิดว่าตัวเองเป็นอะไร ซูเยว่าวันนี้ ต้องไปกับเรา ไปขอโทษที่กลุ่มบริษัทเซิ่งหุย นั่นแหละ ซูเยว่านี่ตัวเล็กน่ารักนะ เอาเจ้าของเงินมาที่โรงพยาบาลซะแล้ว ช่างไม่มีหน้าตาเหลือเกิน ผู้ช่วยหลี่ ฉันขอแนะนำให้ทุกคนที่ฉลาด รีบไปเถอะ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ขาแพลง คุณพ่อคุณแม่ขาแพลง คุณช่วยอุ้มเธอหน่อยได้ไหม ขอบคุณคุณมากในวันนี้ แต่ทำไมคุณถึงมาที่นี่ได้ล่ะ ซิงเฉินบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพวกเขา โอ้ใช่ วันนี้เป็นวันเกิดของซิงรัน กลิ่นตัวของเธอมันคุ้นเคยจริงๆ คุณแม่ ทำไมฉันถึงมีความคิดแบบนี้กับเธอได้ ซูเยว่าคุณทำอะไรอยู่ นี่มันแอบอายจริงๆ เฮ้เฮ้ ที่รัก พวกคุณหิวกันหรือเปล่า ฉันไปทำอาหารให้พวกคุณนะ เรารบกวนคุณแม่หรือเปล่านะ เรามาช่วยคุณแม่นี่นา คุณแม่ไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ คุณโง่หรือเปล่า ก็เพราะว่าคุณแม่ไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้นี่แหละ ถึงให้คุณแม่ดื่ม จริงๆ แล้วชีวิตแบบนี้ก็ดีนะ